แวะชมบีฟมาสเตอร์ตัวนี้ครับ สวยมากครับ จริงๆก็ความสวยนี่ไม่แพ้บราห์มันนะครับ คนชอบก็ชอบเลยครับบีฟมาสเตอร์
มีชื่ออยู่แล้วครับ
นี่แหละครับกำลังเป็นกระแสแรงในประเทศไทยของเรา มี การขยายฝูงมากมายหลายฟาร์มเลยนะครับตอนนี้ ความสวยเนื้อหนังแข้งขาได้มาจากบราห์มัน ส่วนโครงหน้า รูปร่างหน้าตานี่ ก็จะเป็นวัวสายยุโรปนะครับ ความจอเนื้อ สวยนะครับ สวยมากครับผมชอบมากเลยครับเนี่ย มีโอกาสต้อง ได้มาเลี้ยงสักตัวเลยครับ ราคาก็แรงพอสมควรครับบีฟ ถ้าตัวสวยๆเลยเกรดประกวดนี่ ก็หลักหลายแสนครับ เราอยู่ที่งาน บึงสามพันนะครับก็เจอ มีแต่ตัวเกรดประกวดนะครับที่เอามาประกวด ก็จะมีแต่ สาย สวยๆนะครับ โอเคครับพาแวะชมเฉยๆครับ <laughs> ดูความน่ารักของบีฟครับ หลายคนถูกใจอยากได้ไปเลี้ยงก็ศึกษาดูนะครับน่าสนใจมากครับบีฟ